Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทั้งด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีพร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนไทยทั้งในเมืองและนอกเมือง ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและบึกบึนยิ่งขึ้นพร้อมกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield เวอร์ชันล่าสุดที่สื่อถึงความดุดัน พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่เสริมความเท่แบบมีระดับ Triton สองพันยี่สิบหก ยังมากับไฟ ดี อาร์ แอล ที่แยกตำแหน่งชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพแสง ตู้ถังออกแบบให้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารและกระบะท้าย รองรับการบรรทุกได้มากขึ้นโดยยังคงความคล่องตัวในการขับขี่มิตซูบิชิยังได้ใส่ใจในรายละเอียดการออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างที่ปรับจูนมาใหม่เพื่อให้เหมาะกับถนนไทย หรือระบบระบายความร้อนที่รองรับอุณหภูมิสูงในภูมิภาคอาเซียน ภายในห้องโดยสารของ Triton สองพันยี่สิบหก มาในแนวคิด Tough and Comfortable ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแต่สะดวกสบาย วัสดุภายในมีความพรีเมียมมากขึ้น มีหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่พัฒนาให้ดีกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่รองรับสรีระได้ดีขึ้น ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ขุมพลังของ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ดีเซลใหม่ขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบคู่ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงม้าเพิ่มขึ้น และประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นแรงบิดตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต่ำ เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยทางลูกรัง หรือใช้งานเชิงพาณิชย์ระบบเกียร์มีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก หรือ แปด สปีด แล้วแต่รุ่นย่อย พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่พัฒนาใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของไทรทันรุ่นใหม่นี้คือเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ใส่มาอย่างจัดเต็ม ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอฟ ซี เอ็ม ระบบเตือนรถในจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย อาร์ ซี ที เอ ระบบควบคุมความเร็วแปรผัน เอ ซี ซี ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ มิตซูบิชิยังเน้นการใช้งานที่หลากหลายและสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับผู้ใช้แต่ละกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าคนทำงานออฟฟิศหรือสายลุยเดินทางท่องเที่ยวตัวรถมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งแบบตอนเดียว Single Cab Cab Mega Cab และแบบ สี่ ประตู Double Cab มีทั้งรุ่นขับ สอง และขับ สี่ ให้เลือก ครอบคลุมทุกความต้องการใช้งาน นอกจากนี้มิตซูบิชิยังได้ปรับปรุงระบบการสะเทือนใหม่ทั้งหน้าและหลัง ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความมั่นคงในการควบคุมในความเร็วสูง ลดอาการโคลงและให้ความมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้งแรงๆหรือบรรทุกของหนักไทรทัน สองพันยี่สิบหก ยังผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล และเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ทดสอบบนพื้นผิวและสภาพอากาศที่หลากหลายก่อนออกสู่ตลาดจริง ในด้านราคาคาดว่าจะเริ่มต้นใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า หรืออาจมีการปรับเพิ่มเล็กน้อยตามอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ให้มา โดยมิตซูบิชิประเทศไทยเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบห้า และเริ่มส่งมอบให้ลูกค้าในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก Triton สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นพาหนะที่รวมเอาความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความสะดวกสบายเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยในยุคใหม่ ทั้งการทำงานการเดินทางและการใช้ชีวิต